สวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยวันนี้มาพูดถึงสถานการณ์ตลาดคริปโตนะครับและแนวโน้มที่ต้องจับตามองก่อนวันที่ 2 เมษายนนะครับ ตลาดคริปโตนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนจะปั่นป่วนอยู่เหมือนกันนะครับซึ่ง Bitcoin ก่อนหน้านี้นั้นเนี่ย พุ่งขึ้นไปที่ระดับประมาณสัก 87,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะรักษาระดับนะครับที่ การเคลื่อนไหวราคาที่ตรงนี้ไว้ได้นะที่อยู่เหนือเส้น 20 weekly moving average ด้วยนะครับ และก็มีมูลค่ากว่า 230 ล้านดอลลาร์นะครับที่ ถูกหายไปนะจากตลาดคริปโตนะครับสาเหตุนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะ Bitcoin ไม่สามารถที่จะ คงนะครับราคาแถวแถว 87,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐเอาไว้ได้นะอีกทั้งนักลงทุนยังมีแนวโน้มหลีกเลี่ยงความเสี่ยงมากขึ้นอีกด้วยนะครับ เรื่องนี้สำคัญอย่างไรนะเรามาดูข้อมูลกันหน่อยนะครับ ซึ่งจริงๆนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ยก็ได้กล่าวสุนทรพจน์ไปไม่นานมานี้นะครับหลายคนก็คาดหวังถึงนโยบายใหม่ๆนะแต่ก็ปรากฏว่าสิ่งที่ได้รับนั้นเนี่ยกลับเป็นแค่การย้ำจุดยืนเดิมนะครับไม่มีนโยบายชัดเจน ไม่มีนโยบายใหม่ๆออกมานะซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้นักลงทุนรู้สึกผิดหวังนะครับตลาดก็เลยตอบสนองด้วยการลดความเสี่ยงลงนะรวมถึงตัว Bitcoin ด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ Bitcoin ย่อตัวต่ำลงจากประมาณสัก 87,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐมาถึงประมาณสัก 84,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ อยู่ตอนนี้นะครับ แต่เรื่องก็ไม่จบง่ายๆนะเพราะสิ่งที่เราต้องจับตามองกันจริงๆนั่นเนี่ยก็คือวันที่ 2 เมษายนนะครับ โดนัลด์ทรัมป์เองนั่นเนี่ยเตรียมประกาศใช้นโยบาย reciprocal tariff นะหรือการตั้งกำแพงภาษีตอบโต้กับประเทศอื่นๆในโลกนะครับโดยโดนัลด์ทรัมป์ได้เรียกวันที่ 2 เมษายนว่าวันแห่งอิสรภาพของสหรัฐอเมริกานะครับเพราะจะเริ่มมาตรการที่จะมีผลกระทบมหาศาลต่อตลาดโลกนะโดยล่าสุดนั้นเนี่ยเขาได้ออกมายืนยันว่าการใช้นโยบายภาษีครั้งนี้จะมีความยืดหยุ่นแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเปลี่ยนใจในการเริ่มใช้มาตรการนี้อย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆก็ลองคิดดูนะครับว่าการที่สหรัฐอเมริกาที่คุมถึง 25% ของ GDP ของโลกหรือ 1 ใน 4 ของโลกนั้นเนี่ยหากเริ่มใช้ภาษีนี้จริงๆเนี่ยอาจทำให้ตลาดหุ้น S&P 500 ปั่นป่วนหนักก็เป็นได้นะครับราคาทองคำอาจจะพุ่งขึ้นนะ ซึ่งนักลงทุนก็ต้องเตรียมรับมือกับความผันผวนที่อาจเกิดขึ้นในตลาดนะครับและแน่นอน Bitcoin และตลาดคริปโตเองอาจได้รับผลกระทบ ในเชิงลบนะเพราะ Bitcoin ยังคงเคลื่อนไหวตามทิศทางของตลาดหุ้นสหรัฐเป็นหลักอยู่นะครับซึ่งหากตลาด หุ้นเกิดร่วงหนักจะส่งผลให้ Bitcoin อาจมีการปรับฐานลงอย่างรุนแรงนะครับอย่างไรก็ตามนโยบายนี้นั้นเนี่ยไม่ได้มีแต่ข้อเสียเสมอไปนะเพราะ อาจกลายเป็นแรงผลักดันให้สหรัฐอเมริกาดึงดูดการลงทุนกลับเข้ามาในประเทศนะครับส่งผลให้เกิดการฟื้นตัวของภาคอุตสาหกรรมนะและเพิ่มอำนาจการต่อรอง ทางการค้าของสหรัฐอเมริกาในระยะยาวด้วยนะครับแต่ก่อนจะไปถึงจุดนั้นนั่นเนี่ย สินทรัพย์เสี่ยงนะตลาดหุ้นและคริปโตเองอาจต้องเผชิญกับความผันผวนอย่างรุนแรงนะครับ เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังและติดตามสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะเพื่อ <coughs> ไม่พลาดโอกาส ในการเข้านะครับไป ที่ตลาดหุ้นและตัวคริปโตด้วยนะครับ ซึ่ง ทางปีเตอร์ วันส์นะนักวิเคราะห์ที่เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจให้มุมมองที่น่าสนใจนะครับว่าจีนเองก็กำลังกังวลอย่างหนักนะว่านโยบายภาษีของทรัมป์อาจทำให้เศรษฐกิจจีนที่กำลังชะลอตัวอยู่แล้วนั้นเนี่ย แย่ลงไปอีกนะครับ ในขณะนี้การลงทุนจากต่างชาติในจีนก็กำลังลดลงอย่างต่อเนื่องนะ อัตราการเติบโตเศรษฐกิจของจีนนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะชะลอตัวอย่างชัดเจนนะครับและมีความเสี่ยงที่โรงงานจำนวนมากอาจต้องปิดตัวลงส่งผลให้เกิดการว่างงานครั้งใหญ่ในจีนนะครับและอาจนำไปสู่การประท้วงทั่วประเทศนะครับ ถ้าสหรัฐอเมริกาสามารถดึงดูดการผลิตกลับมาสู่ประเทศตัวเองได้จริงนั้นเนี่ยนั่นหมายความว่าเงินทุนและการลงทุนจะถูกโยกกลับเข้าสหรัฐอเมริกาซึ่งในระยะยาวจะส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐกลับมาแข็งแกร่งขึ้นนะครับและอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเศรษฐกิจโลกแต่ขณะเดียวกันก็ต้องระวังนะว่าความปั่นป่วนทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในจีนอาจกระทบตลาดโลกในวงกว้างเช่นกันนะ การเคลื่อนไหวของ Bitcoin เองก็ยังอยู่ที่ 84,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ซึ่ง แนว ยังไม่หลุดนะที่แนวรับตรงนี้นะครับทำ form pattern ทำจุดต่ำสุดที่สูงขึ้นนะตั้งแต่วันที่ 10 เดือนมีนาคมนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทะลุนะที่เส้น 200 Daily Moving Average ไปได้นะที่ประมาณสัก 84,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ แนวรับที่สำคัญนั้นเนี่ยก็คงเป็นช่วง ประมาณสัก 80,000 นะครับ 70,000 ไปปลายถึง 80,000 นะก็เป็นอีกแนวรับหนึ่งนั้นเนี่ยที่ ถ้าลงมา test เนี่ยก็อาจจะมาที่โซนนี้ได้เหมือนกันนะครับมีหลายครั้งที่มี price action อยู่โซนนี้นะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่น่าจะตามองประมาณสักเกือบ 70,000 นะครับ และก็อีกจุดหนึ่งนั้นเนี่ยก็คือ แนวต้านนะที่เคย มี price action ค่อนข้างเยอะนะครับก็คือที่ประมาณสัก 50,000 ปลายๆเลย 50,000 กับ 60,000 นะครับ 58,000 59,000 60,000 นะ นั่นก็เป็นแนวรับที่สำคัญนะครับว่าตัว Bitcoin จะสามารถที่จะรักษาแนวรับตรงนั้นได้หรือเปล่านะครับ สำหรับภาพใหญ่นั้นเนี่ยตัว S&P 500 ก็หลุดนะที่เส้น20เส้น 200 Daily Moving Average ลงมาแล้วเช่นกันนะครับกลับมาที่จุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้นะครับที่ประมาณช่วงนี้นะสำหรับตัว S&P 500 มา test อยู่ที่แนวต้านเดิมนะ Bitcoin นั้นเนี่ยยังเรียกว่ายังไม่มา test ที่แนวต้านเดิมนะที่เคยทำไว้อยู่นะก็คือจุดนี้นะ ประมาณสัก 70,000 นะ แต่ S&P 500 เนี่ยเรียกว่ากลับมา test นะที่แนว ต้านเดิมนะตรงนี้แล้วนะ จุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้นะต้องมาลุ้นกันว่า Bitcoin จะ ทำนะครับเหมือนมีแรงเทขายนะครับเหมือนตัว S&P 500 จนมา test ที่แนว ต้านเดิมตรงนี้หรือเปล่านะ ตัว Ethereum เองเนี่ยก็ พยายามที่จะวิ่งกลับขึ้นไปที่ประมาณสัก 2,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ ETH นะตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 1,900 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ ETH นะ XRP เองยังสามารถที่จะ ยืนอยู่เหนือเส้น 20 week SMA และเส้น 200 daily moving average ได้อยู่นะครับ แต่ก็ยังทำจุดสูงสุดนะที่ต่ำลงนะครับมีแรงกดดัน อยู่นะครับ มีแรงเทขายอยู่นะแต่ก็ ถ้าเทียบกับตัว Bitcoin แล้วก็ Ethereum เนี่ยยังสามารถที่จะยืนอยู่เหนือ แนวต้านสำคัญ 2 แนวต้านนี้ได้ดีนะครับกว่าตัว Bitcoin และ Ethereum อยู่นะ <coughs> Cardano เองยังสามารถยืนอยู่ที่เส้น 200 Daily Moving Average ได้อยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณสัก 70 เซนต์นะสำหรับตัว ADA ตัว Solana เองนะก็ หลุดนั้นที่เส้น 200 Daily Moving Average นะครับ แนวรับที่สำคัญนั่นเนี่ยก็คือประมาณสัก 120 เหรียญแล้วก็ 115 เหรียญนะ ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะสำหรับตลาดคริปโตแนวคิดที่น่าสนใจมากในตอนนี้ก็คือการที่สหรัฐอเมริกาอาจจะสะสมบิตคอยน์เป็นทุนสำรองทางยุทธศาสตร์นะครับโดยรัฐบาลทรัมป์ก็กำลังศึกษาความเป็นไปได้ในการสร้าง Digital Asset Stockpile หรือกองทุนสำรองดิจิตอลนะครับซึ่งไม่ได้มีแค่บิตคอยน์เท่านั้นนะแต่ก็ยังรวมถึง Ethereum XRP Solana และตัว Cardano ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสัญญาณที่ชัดเจน ที่สุดเลยนะครับว่าสหรัฐอเมริกามองคริปโตเป็นอนาคตของเศรษฐกิจและนี่อาจเป็นโอกาสครั้งประวัติศาสตร์นะครับที่เพื่อนๆ ทุกคนก็ไม่ควรพลาดนะครับ <coughs> โอเคนะเป็นข้อมูลนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับยังไงอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่จะมาอัปเดตเพื่อนทุกวันนะครับเกี่ยวกับตัวคริปโตและ Macroeconomic สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ